วันนี้บรรยากาศดีมากนะคะ ทุ่งนาสีเขียว หญ้าสีขาว อาณาจักรนาน้อย <laughs> นี่ต้นไม้ที่สวย ต้นแสง ยายปลูกถั่วนะคะ แล้วก็ข้าวโพดตามคันนา ข้าวสวยงามมาก เขียวจริงๆ ข้าวโพดกับถั่วฝักยาว ที่เห็นต้นนี้คือต้นแสงนะคะ สวยมาก เป็นทรงพุ่ม เป็นสัญลักษณ์ของนาก็ว่าได้ แล้วก็ต้นตาลนะคะ สวยงามมากนะคะ ให้ชมบรรยากาศ อันนี้ปลายนานะคะ วันนี้แม่ก็มาถอนหญ้านะคะ ถอนหญ้านา ชมบรรยากาศ นู่นนะคะ ร่มสีๆ นะคะ แต่วันนี้แดดแรงจริง ดูจากเมฆ นี่คือถอนไปแล้วนะคะ